ผมรู้สึกว่า ทุกคนมีแผล ผมรู้สึกว่าสามเดือน ที่ผมต้องร้องไห้
มึงเลิกตอน มึงใส่หน้ากากมาแล้วมึงมาผิดรายการปะลิง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมึงอยากมา เหรอฮะ
มันชื่อไอลิงครับใช่ครับ
อ๋อคนบอกกูสายฮาแต่กูแค่มาแปลกแล้วถ้ามึงอยากได้ beat ฟรีกูคงไม่มีไว้แจกหมาอย่าหาทำเพราะคำกูตบพวกมึงสมาร์ทแตกกูมองว่าแรปมึงหมาไม่กูเลยไม่ได้ให้มึงไปหาฟัง
กูไม่ใช่เคอรี่แต่ ซี ทูเก็บสาม point กูเห็นมึงทำมาเจ็ดปีตอนนี้ยอด sub มึงเจ็ดร้อยคนอื่นมองมึง
เก็บสาม ตอนนี้ยอด sub มึงเจ็ดร้อย
king สำหรับกูแม่งเด็กน้อยเพราะมึงตะคอกดังดีแต่ดังเหมือนท่อพวกเด็กซอย
เด็กน้อย แล้วไม่ต้องบีบน้ำตาพวกกูไม่เสียเวลาจำต้องเกาะคนอื่นตลอดเวลาหรือมึงไม่มีปัญญาทำกูเลยไม่อยากจะฟังไอ้พวกที่เก่งแค่กรเด็บซีซั่นแรกที่ผ่าน battle มาได้ไม่ใช่เพราะท้อเด็ดนะ
ไม่ใช่เพราะทอเด็ดเหรอไอ้ลิงหน้ามึงเหมือนเท้าเลยที่ลามึงอ่อนหัดก็เพราะมึงเอาแต่เก็บมะพร้าวไงมึงหวังชนะแต่กูไม่เห็นเขาเลยรถมึงที่จอดหน้าซูเพราะกูไล่ทุบจนล้าวเลย
ก็เพราะมึงเอาแต่เก็บมะพร้าวไง แล้วกูเจอชายก็เหมือนกูฟังปลาดุกด่าถ้ากูได้เจอกับรีเพสกูว่ากูอยากสนุกกว่าแล้วคนเขารู้กันดีว่ามึงอยากอยู่กับซีทูแต่ว่า flow ที่มึงมีนี่ก็ยังไปเทนะพี่กูนะ
แม่งขิงเรื่องโลกกับพระอาทิตย์ความคิดมึงตื้นเขาลอบมา diss โง่ๆแบบนี้คือกูไม่ปลื้มว่ะหลังเวทีสะอึกสะอื้นสดใสก็โดนกระทืบจัดหน้ามึงดูนุ่มนิ่มเดี๋ยวกูก็ซัดด้วยหมัดอย่างยืด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะดีเจอย่าพึ่ง ดีเจอย่าพึ่งเขาบอกว่าชนะด้วยทอเด็ด แสดงว่าทีมนี้มันไม่รู้จักคำว่าทีมเวิร์กพี่มิ้งเขาไม่รู้จักคำว่าทีมเวิร์ก ใช่ไหมดีเจขอ beat หน่อยเว้ย
มึงยับแน่ กูบอกอย่างเดียวมึงยับแน่
อ๋อ ไม่เช็คไม่เช็คไอ้สองคนนี่เป็นใครวะทำมั่นหน้าเฮ้ยอย่าเพิ่งได้ใจนะถามหน่อยว่าทีมพวกนายชื่ออะไรนะไอ้ซีมึงอะทีทูลชุดชั้นในวะ
ชื่ออะไรนะ เด็กบอก
ซีมึงอะทีทูลชุดชั้นในวะ
เด็กบอกว่า Big Data บวกกับเลซี่แม่ง big drama เรียกเป็นแต่งตัวคล้ายๆเลดี้กากาแต่พีดีทีมกูแต่งตัวเป็นนาซาแล้ว
บิ๊กดามา เลดี้กากา มึงพยายามทำเท่เหมือนเดอะทอยมึงแรปเหมือนอัตตาแต่
แต่เอ
เอเค
เค เอครบยูบอยกูด่ามึงแค่นี้มึงไม่ต้องทำเป็นสามออยเรียกยามานี่ที่กระเป๋ามีไฟลอยอ่ะ
เอก็ยูบอย ที่มึงแม่งเชื่องช้าเหมือนบันไดเลื่อน โค้ชมึงแค่ warm light แต่โค้ชกูไฟ
แต่โค้ชกูไฟซีนอนทีมกูโชว์สุดท้ายแต่คะแนนไม่เข้าตีแต่ซีทูไม่โชว์แรกผลสุดท้ายแค่ที่สี่ว่ะ
พูดจะพูดมากแต่ว่ากูทุ่ม
โจ
เยอะ
มึงแค่ซีทูแต่ว่าพวกกูเนี่ย
พูดจะพูดมากแต่ว่ากูทุ่ม
โจ
เยอะ
มึงแค่ซีทูแต่ว่าพวกกูเนี่ยซีโฟ
ซีโฟเว้ย
จบปีดนี้กูเรียกมึงผีไม่มีสารเลย
เอ็ม พี แอล
Yo wow เย้
เรียกไปไม่มีขา
คนคนคนหรือผีไว้ไม่มีขาดด้วยวะ
โยโยโย่ hold up hold up อ๋อ โยรายการเขาให้มาแข่งแรปแต่ดูพีดีมึงดันง่วง พี่พี่เสร็จแล้วพี่
อ่ะ โอเคครับ ผมให้สร้อยคุณเลยแล้วกัน
Show me the มันม่วง